ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่สวนกันนะครับเดี๋ยวมาเล่นบทเพลงกันเลยครับโอ้ one two three four มาเย็นนี้ศิลปินกับ ยกไปหน่อย เอฟ ซี มาด้วยกัน ที่สวนการ อารันบ้านเรา บ้านเรา บ้านเรา ใกล้ชายแดน ตะวันออกไง เรา คนไทย จงส่งน้ำใจที่ชายแดน ชายแดน ที่บ้านน้องจานน้องยาแก้ว จงส่งแรงใจ แรงใจ ให้กับทหารตำรวจเรา ทั้งทหารพราน ทั้งประชาชน ของไทย รวมกัน รักษาอธิปไตย ปกป้องดินไทย อธิปไตย ของชาวไทยนาเอ ชาวไทย ยามมีภัย เราสามัคคี ครับพี่น้อง ไล่ข้าศึกออกไป ออกไป ให้พ้นดินไทย จงออกไป ไป ให้พ้นแผ่นดินไทย ดินไทย พี่น้องไทย จงรักษาไว้ อธิปไตยของเรา ครับก็ส่งใจให้กับทหารหาญตำรวจทหารพรานและพี่น้องชาวไทยทุกเหล่าฝ่ายที่ เอ่อรักษาอธิปไตยที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยะแก้วนะครับ รวมทั้ง เอ่อ ภูมะเขือ ปราสาทตาควายแล้วก็ ทางนู้นนะฮะ ก็อ่านมาอะไรทางนู้นนะฮะด้วยนะฮะขอให้เรารักกันสามัคคีกันยามนี้ประเทศไทยเราต้องสามัคคีกันอย่าไปทะเลาะกันนะครับพี่น้องขอให้เรารักษาชาติไทยครับน้อง จงรักษาชาติไทยของเราครับ ขอให้ทุกคนรักชาติไทยจงรักชาติไทย ของเราครับพี่น้อง รักษา อธิปไตยไทย ครับผม รักชาติไทยครับ